ไป เดี๋ยวเราไปดู กัน นี่ทางเดินทางเดิน ทางเดินไปผาชูธงหรือว่า
เดี๋ยวนะดึงหน่อยเนื้อหลุด จัดระเบียบ
นี่ ครึ่งทางลานหินปุ่มแล้ว ทำไมต้องชูขวดน้ำ ครึ่งทางลานหินปุ่ม
แค่ขาหินกบ
นี่ อ๋อนี่ผาหินกก
อ่าอ่าอ่าถ่ายให้หน่อย
กบกบกบไหน
ผาหินกบ
นี่ผาหินกบอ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 บ เฮ้ยเอาขวดน้ำไปวางทำไม
อ่ะไปไหนก็ได้
ผาหินกบ กบแคลบอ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 บ อันนี้เราก็ได้จากผาหินกบแล้วนะครับ
ก็ตัวเองพูดแบบนั้น
อ่ะเราไปที่หมายต่อไปดีกว่า
เอาเราคิดลึกเราไม่เคยคิดลึกอะไร
ผาหัวใจหินเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอผาหัวใจหินกันดูทางทางปั๊บเดินไปไม่กี่ร้อยไม่กี่ร้อยเมตร เราเจอผาหัวใจหินแล้ว เขาไม่ยอมขึ้นมาทำความสะอาดหินเลยเนาะ ให้มันรกอย่างนั้น
ไหนลุกยังไง
ทำทำไมธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติ
เขาจะเรียกว่าแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ
เออ มัน
ถ่ายรูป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 
ก็เลย หญ้ามันนี่
ไป
หญ้ามันขึ้น
ดู ไปนี่ผาหัวใจหิน ไปถ่ายใกล้
ลงโต๊ะลงตรง
ไปดู
สองสาม
อันนี้เราก็จากผาหัวใจ หินมาแล้วครับ เราก็จะเดินทางต่อไปดูเอามา ดูว่าที่หมายเราจะเป็นอะไร ไปลุ้นด้วยกันเพราะว่าเราก็เพิ่งเคยมา ไป
แล้วก็มี ปีนเขาแบบไปนอนบนผาเอาเปขึ้นไปผูกนอนถ้าใครจะข้ามคืน เป็นหินเลยอ่ะเป็นหินหินหินเลยอ่ะ
นี่ ผานาคราช เฮ โด นี่ไงไหน นี่ไงมันเหมือนหัวของงู
แต่ป้ามอง
เหมือนคางคก
เหมือนคางคก
เออผานาคราช
เออ เห็นว่านี่เห็นไม่สว่าง
คนต้องขึ้นไปยืนบนนู้นแต่ไม่ตะปีนขึ้นไปหรอก
พอแล้วพี่ช้าง
ผานาคราช
อันนี้ไม่ต้อง
อืม
ดูดิมันจะเห็นยังไง
ลงอยู่ข้างบน
ว้าว ไม่เห็นเว้ย
เห็นเห็นเห็นนะเห็นอยู่ตั้งตั้งตั้งถึงจะเห็น
ไป
ตั้งตั้งนั่น
เดี๋ยวเราจะไปที่หมายต่อไป
เห็นคนเดียว
ถึงแล้วจุดหมายต่อไปเนินเราสู้
คนนั้นขึ้นไปถ่ายรูปบนเนิน
เนินเราสู้นะครับ โครน
จุดหมายต่อไปก็เป็นลานหินปุ่มแล้ว
นะ นี่ครับจุดหมายต่อไปเราลานหินปุ่ม
ปุ่ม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 
ปุ่ม
ลานหินปุ่ม
ก็ลานหินปุ่มไง
ไม่ใช่ลานหินปุ่ม
นี่ครับจุดหมายต่อไปเราก็ลานหินปุ่มนะครับ ทางอย่างยากลำบาก
ตรงนี้ลานหินปุ่ม
นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันที่ลานหินปุ่มเลยนะ เดี๋ยว
หรือว่าเรากลับก่อนนะ
คิด
ปวดตรง
ทุกคนดูดิถ้าถ้าเราปวดขี้ในลานหินปุ่มเนี่ยเราจะทำยังไงครับ ฮะ ช่วยช่วยบอกหน่อยใต้คอมเมนต์นะใต้คอมเมนต์ ฮะเราจะเข้าป่าหรือว่าเราจะเดินออกไป ฮะ ดูป่ารอบตัวดิ เราจะเข้าป่าหรือจะเดินต่อไป เราจะเดินออกไปนะครับถ้าเราปวดขี้ในลานหินปุ่ม
สิ่งปฏิกูล
นี่ไงห้ามทิ้งขยะโปรดระวังร่องหินลึกกรุณาเดินตามทาง ทาง
นั่นไง
ทานท่านกำลังเข้าสู่ลานหิน
ลานกุหลาบขาว
กุหลาบขาว
แต่กุหลาบขาวถ้าจะไม่มีหรอกหน้าเนี้ย โปรดระวังร่องหินลึกกรุณาเดินตามเส้นทาง
ว่า ไปเราไปต่อ มีกระไดด้วย
มีบันได
กระไดมันจะรองรับได้ไหมเนี่ย
บันไดพังๆ บันได
เขาไม่ทำกระไดเหล็กวะ
พังๆ ทำกระไดเหล็กมันก็ไม่สมกับธรรมชาตินะ
โอ้ย
อืมกระไดไม้ เขาอนุรักษ์ธรรมชาตินี่ไงมีรูนี่ตกท้องร่องหินลงไป มีคนเอาขยะทิ้งตรงนี้โอ้ทุเรศว่ะ
กระได ไหนวะ
เขาก็บอกอยู่ว่าห้ามทิ้งขยะดูคนมักง่ายก็มีอ่ะ
โอ้ยเยอะคนมาง่ายอ่ะดูทุกคน
เออ เขาบอกอยู่ว่าห้ามทิ้งขยะมันประชดหรือเปล่าเนี่ย
ไป แต่ช่วงนี้เขาว่าไม่มีกุหลาบขาว
ไม่น่าจะมี นี่ไงต้นกุหลาบขาว
นี่ต้นมันนี่ต้นมันกุหลาบขาว เรามาช่วงนี้เราก็ บอกเลยว่าไม่เห็นกุหลาบขาว
เดี๋ยวไปดูที่กุหลาบชมพูที่หน้าห้องน้ำมันมีแน่นอน
<laughs> ไป เราไปต่อ
กุหลาบขาวน่าจะ
เจอกันที่หมายต่อไป ทุกคน เรากลับกล้องให้ดูก่อน ว้าว อันนี้ย้อนแสงแล้ว
ไม้พุ่มหรือไม้ต้น งาใสสูงได้ถึงสิบห้าเมตร
ชมพูพราน นี่แหละกุหลาบขาวมั้ง
ไม่ใช่อันนี้ชมพูพานคนละอย่าง
ไม่ใช่เหรอชมพูพาน
ภูพานน่าจะเป็นอันนี้
น่าจะเป็นต้นนี้
ชมพูพาน
ต้นนี้ นั่นไงกำลังออกช่อนั่นไงโอ้โหนี่ถ้ามันบานมันสวยนะเนี่ย ช่อเยอะเลยอ่ะ
แต่
นี่ไงรัดดูเด็
เราอดทั้งกุหลาบขาวและชมพูพาน
อืม ถ้ามันบานเยอะเลยนั่นน่ะ
กำลังออกช่อเลยแต่ย้อนแสงไปหน่อย
มันกรอบดูดอกสีส้มๆลูก
เดี๋ยวดูดูข้างหลังเรา ข้างหลังเรา
ออกดอกเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวา
แสง
นี่ไงมันยังไม่ออก
ช่วงนี้แหละมันออกแล้วแต่มันยังไม่บาน
นี่ไงนู่นน่ะดอกนู่นน่ะนะ
ใกล้ละใกล้ละอึดอีกอึดใจอีกอึดใจถึงลาน
อีกนิดพิชิตลานหินปุ่ม
อ่าเราจะไปลานหินปุ่มแล้ว
ลานหินปุ่มอีกแล้ว
เราจะไปละดู อีกนิดพิชิตลานหินปุ่มดูทุกคน วิว ดูเนี่ยสะพานสะพานข้ามร่องภูเขา ว้าว ยอด โอ้ เนี่ยแล้วใครชอบมาหน้าฝนนะ
นี่ไงนี่ไง
จะสวยมาก
กล้วยไม้
สวยไป ปลูกที่บ้าน
ไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยใบอันเนี้ยสวยเนี่ย
พุ่ม เฟิร์น
เนี่ยเห็นไหม
ดูเนี่ยถ้าเรามาหน้าฝนเราก็จะได้เห็นอันนี้เขียวชอุ่ม
เออถ้ามาหน้าเนี่ยดูได้เป็นชั้นซ้อนกันสวยมากเลย อันนี้ถ้ามาหน้าฝนก็จะเป็นสีเขียว
ถ้าแต่ถ้าเรามาหน้าฝนเราก็จะได้เห็นสีเขียว สดชื่นแต่ว่าทริป ครอบครัวเราไม่ชอบมาหน้าฝนนะ เดี๋ยวเราไปต่อ ดูดูทาง ทางดูทาง ดูเรายังไม่ถึงลานหินปุ่มเลย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูระหว่างทางก่อน เก็บเก็บเรียกน้ำย่อย เห็นไหมมันปุ่ม โอ้โห เราจะไปลานหินปุ่ม ลานชูธงไม่แน่อาจจะไม่ขึ้นเพราะว่า รู้สึกว่าร้อน พระอาทิตย์เริ่มขึ้นกลางหัวแล้ว บายบายหน่อยบายบายหน่อย
ใช่ ตอนนี้ก็มาถึงลานหินปุ่มแล้วนะคะ
หินปุ่ม
ถือว่าเก่งมากเลย อากาศดีค่ะสดชื่น
อากาศอย่างสดชื่น
แล้วก็มีอะไรเนี่ยสวยงามป่าต้นไม้ก็ยังดูตลอด
อากาศอย่างสดชื่นอ่ะ
เราจะพามาชมวิวเมืองพิษณุโลกเพชรบูรณ์
โอ้เดี๋ยวดูทางดีกว่า ไป โย เนี่ยครับทุกคน
ไม่ได้เราผาชูธงก็ต้องขึ้นถ้าไม่งั้นถือว่าไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหม แสง
ไม่ได้ถึงเท่าไหร่หรอ
ดู ไร
นี่คือหาหาผล
ดูดิโอ้ยสวย
โอ้สวยมาก ถ้าเช้าเช้าน่าจะดี
ดูครับดูครับ เนี่ยครับ นี่ใช่ไหมหินปุ่ม
ใช่อันนี้ลาน
นี่ครับลานหินปุ่มนะครับ เนี่ยโอ้ย สวย ครับ
จาก เป็น เรื่อยๆกันสูงประมาณหนึ่งฟุตคาดว่าเกิดจากการกัดเกราะตามธรรมชาติของหินทางเคมีและฟิสิกส์ ประกอบกับการขัดเกลาของกระแสลมและสายฝนนอกจากนั้นทาง ด้านประวัติศาสตร์ลานหินแห่งนี้ยังเป็นที่สำหรับ พักฟื้นของพรรคคอมมิวนิสต์เนื่องจากอยู่บนหน้าผาจึงมีลมพัดเย็นสบายเหมาะแก่การพักผ่อนและปฏิบัติ การที่เกิดของ
ให้เราไปชิดแล้วลานหินปุ่ม ถ่ายให้ดูเลยปึ๊บ ว้าวดู
นี่ไงนี่ไง
ความลึก
เอาถ่ายรูปหน่อย
ว้าว
ผู้พิชิตลานหินปุ่ม
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายเดี๋ยวเดินดูก่อน
ถ่ายก่อนนั่งพักอยู่ในตัว
อะไร
นั่งพัก
สวยมากอู้สวยเนาะ
เออนั่งพักไปในตัวหลังจากที่
ไปไกลไกลอันนั้นมาก ไกลมากโอ้ยดอกอะไรขาวๆวะ
มาก
ว้าว
นี่ไงเต็มเลย
นั่นน่ะเต็มเลยอ่ะ
จะบอกนะกุหลาบขาวข้างล่างมันบางเพราะมันอากาศเย็นกว่า
นะ เดี๋ยวไปตรง ทำไม ไปสิบกันเดี๋ยว ดูครับ เราจะลัดเลาะลัดเลาะ ไปข้างหน้าผา
เอาหมอกออกเอาหมอกออกสีขาว
แม่ก็ไม่ต้องเอาหมวกออกไง
นี่ไงดอกอะไรเนี่ย
นะ
ดอกไอเนี้ยที่ว่าเนี่ยมันบานแล้วก็มี สีชมพูนั่นไง แต่มันเป็นช่อไม่ใหญ่
ตรงนู้นมันข้ามไงวะเนี่ย
สวยดีนะ อืมมันยังไม่
มันต้องข้ามทางนู้นป่ะ
เป็นเรื่องมันมีมามีทาง เข้าได้อยู่
คนละคนละลาน วู้ เออลานตรงนี้โหได้ ลานทางนู้นทางนู้น ดูครับ ใครมาก็ต้องมาอย่างเงี้ย
ข้ามไปตกบล็อกลงไปแน่ มันวิ่งปากไง
ไปเดี๋ยวเราไปเจอ กัน สถานที่ต่อไปดีกว่า เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเซลฟี่มุมสูง เราจะถ่ายมุมสูงให้ดู ดี โอ้สวย ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราเจอสถานที่ต่อไปครับ